จำได้ไหม อาจารย์แม่ที่คนเกิดยุค เก้าสิบ ทุกคนรู้จัก เปิดภาพล่าสุด ดร.สุนีย์ สินธุเดชะ เงียบหายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถ้าจะพูดถึงอาจารย์ยุค เก้าสิบ ที่เด็กๆทุกคนรู้จัก ก็คงจะหนีไม่พ้นรองศาสตราจารย์ ดร.สุนีย์ สินธุเดชะ หรือที่เรารู้จักท่านในชื่อของอาจารย์แม่นั่นเองโดยอาจารย์แม่เป็นอาจารย์ที่สอนภาษาไทย ภาควิชาหลักสูตรและการสอนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีวิธีการพูดที่ฉะฉานเป็นเอกลักษณ์และเป็นที่รักของทุกๆคนนั่นเอง โดยในครั้งนี้ทีมงานเราก็จะพาเพื่อนๆยุคนี้ไปย้อนอดีตดูกันสักหน่อย หรือย้อนความจำเด็กยุค เก้าสิบ กันสักหน่อยว่า อาจารย์แม่ รองศาสตราจารย์ ดร.สุนีย์ สินธุเดชะเป็นใคร และตอนนี้ท่านทำอะไรอยู่ โดยหลังอาจารย์แม่จบการศึกษาจึงเข้ารับราชการเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาจึงย้ายมาเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการสอนภาษาไทย ภาควิชาหลักสูตรและการสอนคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รวมทั้งเป็นอาจารย์พิเศษ โรงเรียนผู้บังคับหมวดทหารอากาศ สถาบันจิตวิทยาและความมั่นคงมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาลัยวชิรพยาบาล วิทยาลัยพยาบาลกรมตำรวจ และอีกหลายสถาบันโดยหลังเกษียณอายุราชการแล้ว รองศาสตราจารย์ ดร.สุนีย์ สินธุเดชะ ได้เข้ามารับหน้าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ตอนนี้ท่านอายุได้ แปดสิบหก ปีแล้ว โดยท่านใช้ชีวิตเกษียณอย่างมีความสุข เราจึงไม่ค่อยเห็นท่านในสื่อมากนัก โดยลูกสาวคุณปุ้มของอาจารย์แม่ เคยเล่ามุมน่ารักน่ารักของแม่ไว้ว่า เวลาผลสอบออกมา แม่ไม่เคยถามว่าได้ที่เท่าไหร่เลย แต่จะถามปุ้มว่าทั้งห้องมีนักเรียนเท่าไหร่เพราะว่าปุ้มจะได้ที่ท้ายๆตลอด เธอเล่า พอดีคุณแม่ของปุ้มเป็นคุณครูด้วยไงคะ คุณแม่สังเกตว่าพฤติกรรมรับรู้ของปุ้มจะแปลกกว่านักเรียนคนอื่น คุณแม่เลยไปปรึกษากับนักการศึกษาหลายท่านเรื่องลูกสาวตัวเอง แล้วก็ร่วมมือกันค่อยๆป้อนข้อมูลต่างๆเข้าสู่ตัวปุ้ม ค่อยๆจูนกันทีละนิด จนปุ้มเรียนหนังสือรู้เรื่องในที่สุดคุณแม่ของคุณดร.นิธินาถก็คือรองศาสตราจารย์ ดร.สุนีย์ สินธุเดชะ หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าอาจารย์แม่นั่นเอง เมื่อเราถามถึงคุณแม่ดร.นิธินาถบอกว่าคุณแม่สบายดีค่ะ แข็งแรง อาจจะมีเดินช้าลงบ้าง แต่สมองก็ยังเร็วและไวเหมือนเดิม